เวลาที่ประพฤติปฏิบัติตามไปเห็นนั่นเห็นนี่มันก็มีกำลังใจ ให้พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติถ้าปฏิบัติธรรมแล้วไม่เห็นนั่นไม่เห็นนี่ก็เป็นอุปนิสัยของแต่ละรูปแต่ละคน ก็ให้เห็นใจตัวเองเห็นจิตตัวเองว่าเดี๋ยวนี้โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะมันอันตรธานสิ้นไปหรือยัง ก็ไม่ได้สงสัยว่าจิตวิญญาณไม่มีไม่ได้สงสัยว่านรกไม่มีนี่ ไม่ได้สงสัยว่าสวรรค์ไม่มีนี่ไม่สงสัยถึงจะไม่เห็นก็ตาม ถึงจะไม่ได้ไปเที่ยวนรกเที่ยวสวรรค์เหมือนพระโมคคัลลาแต่พระสารีบุตรก็ไม่ได้สงสัย แต่พระสารีบุตรนี่เห็นนะ นั่นเห็นนางเทพธิดาเห็นอะไรก็เห็นเป็นเห็นปกติคือเป็นสังฆังสนังกระจามีไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชไปเที่ยวได้แค่นั้นเอง แต่ว่าไม่ได้สงสัย เห็นพวกนรกเห็นพวกท่านพญายมมารับคนไปนรก เห็นพวกเทวดามาปฏิบัตินี่เห็นหมดในพระสารีบุตร นี่สังฆังสนังกระจามีในสมัยนั้นก็ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพหมดนะลูกนะ สมัยปัจจุบันนี่ ต้องทรงธรรมทรงวินัยเท่านั้น อย่าให้คะแนนกันลูกนะ ถ้าพระรูปไหนให้คะแนนกันก็แสดงว่าพระรูปนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ การให้คะแนนต้องอยู่ในธรรมในวินัย ไม่มีทางหรอกลูกพระที่จะไปเล่น เฟซเล่นลิงเล่นลายนั่นนะไอ้พระอรหันต์จะไปเล่นลิงเล่นลายพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะไปเล่นลิงเล่นลายนอกจากพวกพระปลอม พระบอกลอก พระทำลายศาสนา พระฆ่าบิดามารดาของตัวเองคือพระพุทธเจ้า พวกนี้ศีลวิบัติศีลขาดศีลทะลุ ศีลไม่มีเลยเป็นพระไม่เต็มบาท กราบทำไมเนี่ยลูกหลวงปู่กราบไม่ลง ตั้งแต่เป็นฆราวาสมา เอาลูกตั้งใจปฏิบัติลูกเพียงศีลห้าก็เลือดก็ประเสริฐจนประมาณไม่ได้เลยลูก หลวงปู่รู้หลวงปู่เห็นช่วงที่ หลวงปู่อยู่เป็นฆราวาสที่มีศีลห้าบริสุทธิ์ นั่นแหละลูกหลวงปู่จึงลงปั๊บเลย ช่วงที่ท่านพญายมมารับนั่นก็คือศีลห้าหลวงปู่บริสุทธิ์ คงจะเป็นการส่งผล ให้หลวงปู่ได้เห็นนรกเห็นสวรรค์ และ ให้ประกาศถึงอำนาจของพระรัตนตรัยว่าสามารถกั้นนรกได้คือบุญบวช คงจะเป็นอย่างนั้น ท่านพญายมในละบาล ในระยะหลังๆมาจึงมาขอเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นั่น หลวงปู่ไม่ได้สงสัยนะลูกนะ ที่พูดนี่พูดตามธรรมตามวินัยนะลูกนะ ถ้าศีลบริสุทธิ์พุทธผ่องแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญทันที ถ้าศีลบริสุทธิ์พุทธผ่องแล้วก็เป็นเนื้อนาบุญของโลกเหมือนพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ เป็นหนึ่งเดียวกันโดยธรรมเพราะศีลเสมอกัน กี่พุทธันดรนะลูกตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมจนถึงสมณะโคดมพุทธเจ้าถ้าศีลเสมอกันแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรม ลูกพอเข้าใจไหม พุทธเจ้าองค์ปฐม จนทั้งสังฆังสนังคฉามิด้วย พุทธเจ้าด้วย จนถึงปัจจุบันนี้นะกี่พุทธันดรนะลูกประมาณไม่ได้ว่ากี่พุทธันดร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมไม่สงสัยกัน แล้วมันไม่ได้สงสัยนี่ นั่นเวลาที่ พวกท่านพญายมพวกเทวดาต่างๆเห็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเห็นอุบาสกอุบาสิกาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาจึงมากราบมาไหว้ คือเขาอยากเห็นมันหอมไงลูกศีลห้า ก็หอมทะลุดินทะลุฟ้าแล้วลูก ทั้งทวนลมและตามลงทั้งขึ้นทั้งลง เพียงศีลห้าที่บริสุทธิ์พุทธผ่องเท่านั้นแหละ เพราะเป็นทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล ลูกต้องเข้าใจด้วย ศีลห้าบริสุทธิ์พุทธผ่องแม้แต่เทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมันยังทำไม่ได้ เห็นไหมลูกในพระสูตรเนี่ยโอ้เห็นพระนี่ ทำไมมันเคารพกันจริง กูจะหาเรื่องหาราวให้มันแตกแยกสามัคคีกันดีกว่านะกูจะแปลงร่างเป็นผู้หญิง อันนี้กำลังเข้าป่าไปทำธุระแปลงร่างเป็นผู้หญิงให้พระรูปนี้เห็นมันจะได้ทะเลาะกันเห็นไหมลูกเนี่ย เห็นไหมล่ะ แม้แต่เทวดายังไม่มีศีลบริสุทธิ์ บุญพอได้เป็นเทวดาแค่นั้น จึงกลายเป็นเทวดามิจฉาทิฏฐิ ไปกราบมันทำไมลูก นี่เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐินี่มหาบพิตรท้าวสักกะ ท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่และเทวดาที่เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งรวมถึงเทวดาที่ทรงมรรคทรงผลขั้นต้น ที่เป็นพระอัตพระโสดาและพระสกิทาคา แต่อนาคานั้นอยู่โน่นอยู่สุทธวาส5ชั้นนั้นถือว่าเป็นชั้นของพรหมสุทธวาส เราไม่เข้าไปก้าวก่ายพูดถึงเทวดา อย่างนั้นเทวดาในชั้น ประนิม จะขนกำลังกันมาเพื่อต่อกรกับสิทธัตถกุมาร ก่อนวันที่จะตรัสรู้เป็นโพธิญาณได้ลูกก็เทวดา อย่าลืมว่าเทวดาเป็นมิจฉาทิฏฐิเยอะนะลูกนะ เวลาปฏิบัติไปนี่ต้องไม่เชื่อใครเลยต้องเชื่อแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นเชื่อธรรมเชื่อวินัย หลวงปู่นี้ตลอดแล้วอยู่ป่าอยู่เขานี่ ท่านพระอาจารย์ ศึกษาลาเพศภาษาบุญกุศลของท่านยังไม่ถึงหรอก ให้ท่านไปทางโลกนั่นและไปประกอบ อาชีพอย่างนี้ผมจะไปช่วยให้ท่านรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี นั่นผู้หญิงคนนั้นนะเป็นคู่บารมีท่านชื่อนั้นชื่อนี้นะ ท่านไปจุดนั้นจุดนี้ท่านจะสามารถ ตั้งหลักปักฐานและเป็นมหาเศรษฐีค่อยดูแลปกป้องพระพุทธศาสนาได้ดูสิพญามาร มันพูดกับเราในทางดีนะลูกนะ แต่สำหรับวิสัยหลวงปู่นะลูกนะหลวงปู่ไม่เชื่อใครใดๆในสามแดนโลกธาตุหลวงปู่เชื่อแต่พระพุทธเจ้าเชื่อธรรมเชื่อวินัย อย่าเลยอย่าเลยอย่ามาพูด นู่นไปหาพระรูปอื่นนู่นพระรูปนี้ไม่ได้เชื่อเทวดาที่ไหน ไม่ได้เชื่อพรหมไม่ได้เชื่อเทวดา พระรูปนี้เชื่อแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นมอบการถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้า นั่นก็มู นี่ก็เวลาที่มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าจะเอาจริงเอาจังถ้ายังไม่บรรลุโสดาบันก็เป๋เหมือนกันนะลูกก็เหมือนหมู่คณะที่อยู่ ที่ ป่าที่ปีนั้น อยู่เขาอยู่นี่แหละอยู่ที่ อะไรล่ะ พิษณุโลกเลย พิษณุโลกเลยไปนั่น อยู่ที่อะไรล่ะเลยพิษณุโลกไปนี่เขาเรียกอะไร ฮะเขาเรียกอะไรจังหวัดอะไร ลืมแล้ว เลยไปนั่นนะจังหวัดลูกเข้ามานี่นะลูกผู้หญิงมานี่ จังหวัดอะไรลืมแล้ว ภาวนาไปภาวนาไป พระพุทธเจ้าลอยลงมาจากหน้าผากาศ ลอยลงมาจากหน้าผากาศ แจ้งแก่พระรูปนี้ว่า บารมีเธอยังไม่ถึง ให้สึกขาลาเพศไปซะ นั่น คู่บารมีเธอชื่อนั้นชื่อนี้ อยู่บ้านหลังนั้น สึกขาลาเพศออกไป ทำเพียรทางโลกแล้วค่อยกลับมาใหม่ แล้วค่อย แล้วจึงจะได้บุญได้กุศล เวียนว่ายตายเกิด จึงจะเป็นการสร้างบารมีได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ พระรูปนี้ก็เชื่อที่ เห็นไหมล่ะโอ้พระพุทธองค์นี่ ทรงมีพระเมตตาสูงยิ่ง ได้มาบอกพระลูกพระหลาน ไปตามนั้นเลยก็ไปเห็นเลย ไปเห็นผู้หญิงคนนั้นเปี้ยงเลย เห็นไหมล่ะซัดความรักผู้หญิงก็มองพระพระก็มองเวียนบาทไง โอ้ยตัวสั่นงันงก กิเลสเปรตผีเข้าสิงในใจความรัก เกิดกามราคะ นั่งจึงไม่ฉันแล้วจะไปซื้อก็ใครล่ะ เพราะไม่มีพระก็อยู่รูปเดียวในป่า ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ละความรักเข้าแล้วก็เอาผ้าเหลือง พาดไว้ในดอนั่นแหละ เพราะไปขอผ้ากับผู้สาว ผู้สาวก็หาผ้าให้ เอาผ้าเหลืองพาดไว้แล้วก็สึกขาลาเพศไป ปีพ.ศ. 2550ท่านมีลูกสองคนเอ้ย เขามีลูกสองคนแล้วนะ เห็นไหมลูกนะ เอ้าทำไมไม่มีปัญญาขนาดนั้นเลย มีกันไหนล่ะ พระสูตรไหนเนี่ย ที่ท่านบอกให้พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อมรรคเพื่อผลสึก เห็นไหม เป็นบ้า นั่นแหละวิปลาสคลาดเคลื่อน และพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วจะมาบอกมาเอ่ยปากพูดอย่างนี้ เป็นไปไม่ได้ แม้หลวงปู่เห็นนะลูกนะฟังนะลูกหลวงปู่เห็นหลวงปู่เห็นเฉพาะข้างหลังพระองค์ และพระองค์ก็ไม่พูด ไม่ตรัสแม้แต่คำเดียว หลวงปู่อยากได้ยินได้ฟังแต่ท่านไม่ตรัสหลวงปู่ก็อยู่ใกล้ๆท่านนั่นแหละแต่ท่านไม่ตรัสเห็นแต่ข้างหลัง ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ถ้าได้คุยด้วยก็แสดงว่าไม่ใช่นะลูกนะ แสดงว่าพวกพญามารปลอมมาก็เหมือนพระรูปนั้น คนสุดท้ายก็ต้องศึกษาลาเพศไม่ได้ศึกษาลาเพศที่ นั่นที่ว่าต้องปาราชิกล่ะ เอาผ้าเหลืองพาดไว้ตรงตอไม้นั่นแหละกับบาดบางทิ้งแล้วก็ไปหาผู้หญิงคนนี้เลย โอ้เห็นไหมล่ะลูกเนี่ย นี่คือไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ทำไมจึงไม่เชื่อพระพุทธเจ้าว่า เมื่อเราตถาคตเข้าสู่มหาปรินิพพานหรือตายจากลูกจากหลานหลักธรรมหลักวินัยเป็นตัวแทนของเราตถาคต ไม่ใช่พระพุทธเจ้าลอยมาบอกพวกเรานี่ ปัญญาไม่มีเฉลอ ถ้าลอยมาบอกพวกเราก็แสดงว่าไม่ใช่อะ แสดงว่าพวกพญามารมันแปลงร่างมาก็เห็นในสมัยพระเจ้าโสมหาราชไหมล่ะ พญามาร นิมิตกายเป็นพระพุทธเจ้า ก็เหมือนในพระสูตรก็มีนี่ อุบาสก เป็นพระโสดาบัน ไปฟังธรรม ต่อพระพุทธเจ้าคือบรรลุโสดาบันไง บรรลุโสดาบัน ก็จะเดินกลับบ้าน พอเข้าไปถึงบ้าน ปั๊บจะนั่งภาวนาต่อ พระพุทธเจ้าแสดงกายปั๊บฉับพลันนลังคียา บอกกับอุบาสกว่าอุบาสก เมื่อกี้เราตถาคต พูดธรรมมาผิด เราตถาคตก็เลยตามมา กลัวว่าเธอนั้นจะปฏิบัติผิด เมื่อกี้เราตถาคตบัญญัติผิด เราตถาคตจะมาบัญญัติใหม่ แต่อุบาสกผู้เป็นโสดาบันจะไม่เชื่อ ฟังนะลูกนะหนึ่งไม่มีสองคือพุทธเจ้าตัดแล้วไม่มีคำว่าเพี้ยน เราต้องเข้าใจด้วยไม่มีคำว่าเพี้ยนนะลูกนะพุทธเจ้านี่ตัดแล้วไม่มีคำว่าเพี้ยนไปไหนหนึ่งไม่มีสองเลยนะ ต้องเข้าใจอย่างนี้นะลูกนะ นั่นอุบาสกก็ทราบที่ มึงไม่ใคร มึงไม่ใช่พุทธเจ้าเห็นไหมล่ะอุบาสกเป็นโสดาบันมึงไม่ใช่พุทธเจ้านี่ พ่อกูตัดแล้วหนึ่งไม่มีสอง ไม่มีคำว่าพูดผิดในพระพุทธเจ้ามึงเป็นใครพญามารก็เสียใจดิโอ้ยผมเป็นพญามารเราก็กลายร่างเป็นพญามารแล้วก็หายไป เห็นไหมลูกเนี่ยพญามารมาหลอกเฉยๆ ถ้าใครรู้ใครเห็นสิ่งนี้ยังหลงกลพวกพญามารอยู่แสดงว่าไปไม่รอดหรอกลูก เชื่อธรรมเชื่อวินัย เข้าใจอย่างทำไมหลวงปู่จึงยกธรรมยกวินัยอย่างเดียว ตัวนี้เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าการรู้การเห็นถ้าเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดมาเทศน์เดินนั้นนี้อย่าไปฟังลูกนั่นน่ะ เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติว่า ต่อไปในภายภาคหน้าถ้าใครปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาหรือถ้าใครปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเข้าข่ายของเราตถาคตเราตถาคตจะเสด็จมาโปรดด้วยพระกายหยาบ ไม่มีในหลักคำสอนนะลูกนะ ไม่มีในหลักคำสอนนะลูกนะต้องเข้าใจด้วยการภาวนาดูจิตดูใจตัวเองนะลูกอย่าให้นิมิตพวกนี้เข้ามายุ่ง ถ้านิมิตพวกนี้เข้ามายุ่ง ก็จะเป็นตัวกั้นทางมรรคทางผล แต่เรื่องขั้นต้น ถ้าว่าขั้นต้น มันก็เป็นกำลังใจนะลูก ถ้าไม่รู้ไม่เห็นสิ่งนี้กำลังใจก็ไม่เกิด นี่แหละทำไมว่าหลวงปู่จึงก็ตือรือร้นในภาคปฏิบัติตั้งแต่เป็นฆราวาสก็เห็นนี่ป่าช้านั้นก็เห็นแล้วป่าช้านี้ก็เห็นแล้ว บางทีก็ไปเผาใหม่ๆปั๊บไปแล้วนี่เป็นฆราวาสเดี๋ยวไปดูว่าวิญญาณดวงนี้ไปไหน เขาก็ลากวิญญาณดวงนั้นไปต่อหน้าเอาโซ่ล่ามไว้ลากลงนรกเห็นโอ้เป็นอย่างนี้เองก็เพราะว่าเจ้านี่ไม่ทำอะไรนี่ไม่ได้ทำบุญทำกุศลเลยนี่มีแต่พากันบ้าบกแตกในทางโลกนี่เขาก็ลากลงนรกปั๊บลากลงนรกปั๊บ ไอ้พวกนี้แหละ บอกว่านรกไม่มีสวรรค์ไม่มีนั่น พรหมโลกไม่มีหรือบอกว่าบุญบาปไม่มีพวกนี้ลูกเวลาตายปั๊บไปเผาปั๊บหลวงปู่ชอบไปนะไอ้ป่าช้านี่ปั๊บไปแล้ว รูปเดียวก็จะไปเห็นมันแล้วว่าพอจิตรวมลงรวมลงรวมลงเข้าสู่ คณิกะเข้าสู่อุปจาระ มองเห็นชัดปั๊บเลยโอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเขาลากไปโอ้ยไม่เขาไม่ได้เอาไปจับไปง่ายๆนะลูกนะโซ่ใหญ่นะโซ่ใหญ่มัดมือทั้งสองข้างลากเหมือนกับลากท่อนไม้ท่อนฟืนนี่แหละ ร้องโอดโอยโหยหวนผู้หญิงก็ผมยาวๆปิดหน้าปิดตาดึงลากไปร้องช่วยด้วยช่วยด้วยทรมานที่สุดเลือดนี่อาบ เห็นหมดนะลูกเนี่ย นั่นจึงอยู่ทั้งโลกไม่ได้ มีกำลังใจในการปฏิบัติประพฤติปฏิบัติธรรมนี่จำเป็นฆราวาส เอาลูก ใช่ลูกเป็นความจริง ตั้งใจลูกศีลห้าที่บริสุทธิ์ผุดพอง แผ่เมตตาให้เขาบ้างลูก สงสารสรรพสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบาก เมื่อ เราสวดมนต์ไหว้พระ เสร็จเรียบร้อยปั๊บ ลึกถึงศีลของตัวเองลึกถึงบุญ ของตัวเองที่ได้กระทำไว้ เข้าสู่ภาวนาปั๊บแผ่เมตตา ไปก่อน ก่อนที่จะนั่งภาวนาต่อไป ให้เจ้ากรรมนายเวรให้เปรตให้สุรกายสัตว์เดรัจฉานไล่ไปหมดถึงภพภูมิต่างๆทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพด้วยอำนาจศีลห้าที่บริสุทธิ์ของข้าพเจ้า โลกธาตุพึงบั่นไหวถ้าใครเป็นญาติพึงได้รับกระแสบุญ จิตวิญญาณที่ต้องการบุญต้องการกุศล ถ้าเคยสร้างบุญสร้างกุศลต่อต่อกันมา พึงได้รับกระแสบุญจากข้าพเจ้าเมื่อมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์เมื่อมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเถิด มีความสุขแล้วก็นั่งภาวนาต่อออกจากที่ภาวนาก็แผ่เมตตาไปอีก เมตตาเพียงรัดนิ้วมือเดียวเป็นผู้ที่ไม่เว้นจากสมาธิไม่เว้นจากฌานจากญาณ ลูกพอเข้าใจไหมสาธุนะลูกนะ